สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา ที่เห็นอยู่นี่ก็ตาบรรทัดเด้อค่ะพี่น้อง ตาบรรทัด วันที่ 13 ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นก็เข้าไปเนาะ 4334 ลาวพัฒนาออก 934 ล่าง 19 ของตาบรรทัด ออก 43 เนาะค่ะ บ่ตรงเนาะ ออกตัวกลับ ก็ยังถือว่าดีอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่หลุดเนาะ ให้เบิ่งประวัติจักสามงวดก่อน หลุดไปแล้วค่ะ วันที่ 8 หลุดแล้วหลุดเลยเนาะ เจ๊ตาเว้าคัก หลุดแล้วหลุดเลย ไปใหม่ไปต่อวันใหม่เนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเอา มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ชอบเฮาก็จัด ขัดเฮาก็ผ่าน ตาบรรทัดค่ะ ลาวพัฒนาของเพิ่น วันที่ 15 มาลุ้นกันต่อ ไผจะไปเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ลาวพัฒนากับตาบรรทัด วิ่งรูดของเพิ่นให้มาค่ะ ให้มา 7 กับ 2 7 กับ 2 สองตัวหกหางค่ะ 78 76 75 27 28 26 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 22 สามตัวสามหาง 275 27 28 278 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 7 ค่ะ รอง 2 เด่นที่ 7 ตัวเดียว รอง 2 เน้นที่ 27 กับ 75 ค่ะ เน้นสองหางเด้อค่ะ สามตัวนี่หางเดียวค่ะ เพิ่นให้มา เน้นที่ 275 ค่ะ วันที่ 15 เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง มาไปลุ้นกันต่อไปใหม่เนาะ กับตาบรรทัดเนาะค่ะ เอฟซีตาบรรทัด คันไผได้นำก็ดีใจนำเด้อค่ะ ไผโชคดีเนาะ ไผโชคดีนำตาบรรทัดก็ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย เฮามาไปต่อ ไปต่อกับตาบรรทัด วันที่ 15 แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อของเจ๊อุ๋ย เจ๊อุ๋ยนี่หลุดไปค่ะ วันที่ 13 ลาวพัฒนาข้างบนออกสามตัว 934 เนาะ ล่าง 19 ค่ะ ของเจ๊อุ๋ยบ่เข้าบ่เดิน บ่เข้าบ่เดิน กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ 66 เพิ่นเข้าไป วันที่ 8 ก็เข้าไปอยู่ค่ะ มาหลุดวันที่ 13 เนาะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊อุ๋ยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ แนวทางมาให้เจ๊ตาวาง เอามาเบิ่งโตใหม่ค่ะพี่น้อง พิจารณาเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ไผจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ย เจ๊อุ๋ยเพิ่นให้สี่หางนี่ค่ะ เพิ่นให้บ่หลาย แค่สี่หางเนาะ เจ๊อุ๋ยลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 5 สองตัวสี่หาง 65 64 51 52 เบิ้ลก็จะมี 66 กับ 55 ค่ะ สามตัวนี้สามหาง 651 652 565 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเน้น รองที่ 6 เด่นที่ 5 เนาะค่ะ เด่นตัวเดียวคือ 5 เนาะพี่น้อง เน้นที่ 65 ค่ะ กับ 52 สามตัวก็หางเดียวเด้อค่ะ สามตัว 652 เพิ่นเน้นหางเดียว เลขสามตัวของเพิ่นน่ะเนาะ ชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่าน เลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะ มาลุ้นกัน เอาที่เฮาชอบเฮามักล่ะค่ะ เอาที่เราชอบ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ คุณยายใจดี คุณยายใจดีเพิ่นก็ยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะพี่น้อง ของเพิ่นก็ยังเข้าอยู่เนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวอยู่ ของคุณยายใจดีมาสี่ค่ะ มาสี่ 934 19 เนาะ ล่างเพิ่น ของลาวพัฒนาของคุณยายนี่เข้าไปสี่ตัวเดียวเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่ายังบ่ทันหลุด วันที่ 11 นี่หลุดแท้พี่น้อง ตัวเดียวก็บ่เข้า วันที่ 8 ผัดเข้าเทิง 5 เทิง 3 มาไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะ กับมือใหม่ กับมือใหม่กับคุณยายใจดี กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาไปลุ้นกันใหม่วันที่ 15 เตรียมแคปหน้าจอ ผู้ใดชอบแนวทางของคุณยายใจดีก็แคปหน้าจอเนาะค่ะ ไปต่อ วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา 0 กับ 8 สองตัวหกหาง 08 09 07 81 89 82 เบิ้ลก็จะมี 00 88 สามตัวสามหาง 082 081 889 ค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นรองที่ 0 เด้อค่ะ รอง 0 เด่น 8 เนาะ เพิ่นวงกลมไว้ให้ เด่น 8 ตัวเดียวเนาะค่ะ เน้นสองหางค่ะ เน้นสองหาง 08 89 สามตัวนี่หางเดียว 889 อ้าว วันที่ 15 เป็นวันศุกร์ค่ะ เป็นวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่ง เตรียมแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะค่ะ คุณยายใจดี ท้ายคลิปเจ๊ตาเอามาให้แน่ใส่กันถึงสองคนสองเซียนเนาะค่ะ เจ๊อุ๋ยกับคุณยายใจดีเบิ่งใส่กันพี่น้อง ตรงกันบ่ คือกันบ่แนวทางของเพิ่น 6 กับ 5 กับ 0 กับ 8 เนาะ เอาไปลุ้นเอาที่เฮามักเนาะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา แนวทางมักบ่คือกัน ผู้มักน้อย ผู้มักหลาย แนวทาง เอามาลุ้นกันต่อ ลุ้นกันใหม่ แคปหน้าจอค่ะ คุณยายใจดีกับตาบรรทัด 7 กับ 2 กับ 0 กับ 8 พี่น้อง แคปหนึ่งได้สองค่ะ ท้ายคลิปเจ๊ตาจัดให้ แคปหนึ่งได้สอง ของตาบรรทัดกับเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะ แทนหลายๆ เซียนเนาะค่ะ ถ้าแนวทางเพิ่นหลุดไปบ่เข้า ของตาบรรทัดที่ผ่านมาก็เข้าไปอยู่ ผู้หลุดก็หลุด ผู้เข้าก็เข้า คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาวันที่ 15 ค่ะ ให้โชคดี 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 15 เนาะ วันศุกร์ แคปหน้าจอค่ะ เอาไว้ถ้าเบิ่ง เอาไว้พิจารณาค่ะ พิจารณาซ่อม ขอให้พี่น้องโชคดีเนาะค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีความสุข สุขภาพย่อมมาก่อนเด้อพี่น้อง ให้แข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ